โอเคครับวันนี้
เฮ้ยรอบเท่าไหร่วะ
กวนตีนกวนตีน
ลืมดูรอบจริงลืม
เขาบอกว่า13รอบอ่ะ ต่อไปไม่ดูรอบเรียบร้อยกี่รอบวะ
ไม่รู้ว่าต้องเล่นแล้วแหละ
มีภารกิจ7อะไรวะ
เจ็ดเหรอ
เออ
อ้าวหนูตั้งแล้วนี่
ไม่รู้มันขึ้นไงมันดูไงเดี๋ยวดูเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนอย่าเครียดอย่าเครียด
ไหนอ่ะ เออว่ะภารกิจเจ็ดจริงด้วย
โอ้อะไรของมึงอ่ะ
หนูลืมดูไม่กล้าบ่นอยู่ได้อย่าตั้งนู่นตั้งนี่อย่าตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งให้กระโดดสูงนิดเดียว
เฮ้ยครีมหาย หายเชยแล้วเราก็ซื้อปืนผิดเนี่ยมึงตั้งปืนตั้งราคาปืนเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ได้ตั้งเลยลืมดูหมดเลย โคโน่
<laughs> ลุมเลยยัง
โอ้ยเน็ตเอง เศร้าเลยว่ะ เห็นแล้วท้อ
ไม่ดูอ่ะ
หนูลืมดูพี่ก้าบ่นอยู่ได้อ่ะ อย่าตั้งอะไรแปลกๆดิตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งนั่นดิ
อัดคลิปอยู่นะเฮ้ย
หนูก็ลืมว่า
ก็
ไม่เป็นไรมีสองใบ
ที่มึงตั้งหนึ่งตั้งได้ว่าไอ้ชาย
ไม่เป็นไรตั้งมีสองใบมีสองใบ
โอ้
นี้ตั้งกระโดดสูงนิดเดียวแล้วก็วิ่งก็
อะไรแหมมีแต่ตั้งก็ได้แค่นี้มันก็ไม่จะตั้งแต่พวกนี้แต่ไปดูรอบ
โอ้ยลุงนี้ตั้งเลือดหนึ่งดีกว่า เหลือนิดเดียวจะได้เฮ้ย
ตกใจ เอายิงเปิดตำแหน่งทำไมนะเต้ครีม ไอ้ครีมจ๋า มาแล้ว อยู่ไหนกันครับ
มันตาพี่ก้ากับไอ้คิมเอ้ยไม่ใช่ไอ้บอลพี่ก้ากับไอ้คิมจะเหมือนกันด้วยเฮ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่างพี่ก้าอยู่ข้างล่าง ตรงนี้พี่ก้า
ตรง
ข้างล่าง ตรงนั้นข้างล่าง ไม่ได้อะไรวะ
ไม่เอามาที่
โอ้ย โอ้เศร้าเลยลืมดูโลกก็ไม่กล้าบ่นแล้วจนหนูลืมอ่ะ ไม่กล้า บ่นจนหนูลืมหมดเลยเนี่ย
โอ้ยอย่ามาอ้าอย่า
พูดมาก
นี่ผมพูดมาก
ไม่ใช่ มาหาพี่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยบุกเข้ามาตรงหลัง
ยังไง
เจ๊ต้องอยู่ตรงนี้แน่
ที่ต่อให้ลุมเลยอะผสมตอนนั้นอะที่เล่นกันอะที่มันจะซื้อบัตรอะ
ไหนวะ
จริงๆไม่ได้แค่นี้หรอ
คือรอบไปสี่
ดูอย่างนี้ได้ไงอะฮัลโหล
อยู่ไหนวะเขาอยู่ตรงนู้น อยู่นอกหมอก
ก็คงไม่อยากเล่นมั้ง
อ่ะ อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมคะ อุดให้หมด
อุดอย่างเงี้ยคีก็คือ
มันออกได้อยู่แล้ว
มึงกูต้อง
สงสารว่ะ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วรอดได้ไป
หรอ
เอ้ามันไม่ขึ้นรอบตัดสินไง
ก็ภารกิจ7มันของเราไง7อ่ะ ถ้า7เราคือเราต้องชนะมัน7ตา
ก็คือเออ
โอ้ ไอโอ
โอ้ โง่ โง่ตั้งนาน
เรื่องนี้ตั้งแบบคราวที่แล้วดีกว่าเลือดก็ตั้งแค่1อ่ะ <laughs> เลือด1นี้ตั้งวิ่งแค่125แล้วก็กระโดด200เองเลยไม่ได้สูงแบบคราวก่อน
อ่า โอ้ยก็เล่นยากเหมือนเดิมอ่ะตั้งอะไรพิสดารด้วยวะไม่เข้าใจ
เขาก็ผัดสร้างหนูอ่ะ
ขอโทษได้ปะล่ะถ้าเราจะขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ต้องไอโฟนแล้วจ้า
อย่าลืมน้อยหนึ่งด้วย
ไม่บอกเรา ไหนวะอาร์ตี้ ที่มันดันไอวอลสีเดียวกัน
กูว่ามันน่าจะไปทางนู้นแล้วล่ะ
ไหนอ่ะ
บนแถวนู้น
ไม่รู้ว่าไปสับอะไรข้างบนแล้ว
ก็นั่นแหละ
ปรากฏตา ไม่เจอหรออยู่ไหนวะ
มันอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงไง
อยากมาเห็นผมขับตัง
อยู่ทางนู้นเนี่ยทางนู้นทางนู้นหน่อย
เฮ้ยวงบีแล้วชิบหายแล้ววงจะแดก
โอ้ยตรงนี้มงนั่นไงเห็นแล้ว โกดัง
ไม่รู้เราด้วยแล้วด้วย
คอนเทนเนอร์ไฟ
สงสารได้ครีมเลย เห็นแล้วแบบ จะรักแบบว่า พอดีแบบก็เลยแบบพิสดารนิดหน่อย เธอดีผมไม่
เราจะมาถามความรู้สึกเขาว่าเป็นไงบ้าง
เออเอาดิเอาดิ อันนี้เล่นแมปใหม่ด้วยเนี่ย
เป็นชำระบาปไง
แมปใหม่
อ๋อแบบใหม่
สวรรค์ชำระบาปไม่ได้โหลด เฮ้ยแต่สวยมากแดนชำระบาปสวยกว่าสวรรค์อีกอะ แดนชำระบาป
เป็นอะไรบ้าง
มันอยู่ไหนอะ เขาวิ่งเข้ามาหาเรนนี่แล้วนะ จะอยู่ข้างล่างเลยปะ อยู่ไหน
เออเราต้องไปดักข้างหลัง
เราไปข้างล่างให้ได้
เขาโดนยิงก็บอกด้วย มันวิ่งลงวะ
ต้องวิ่งเร็วมา ข้างล่างไม่มี ขึ้นดีกว่าตาย เดี๋ยวเดี๋ยว มันหายไปได้ไงวะ
จะหายไปไหนได้ไกลฮัลโหล
แวบแวบโอเคไม่มีไม่ใช่ไม่
เฮ้ยแบบแบบวะ
แวบใช่ไม่ใช่ใช่ ตั้งไอวอลไปติดอังเปาอยู่ละ
เดาว่ามันอยู่เดา
ไม่ไหนวะ มันหายไปเร็วมากเลยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงอ้อมอยู่ทางซ้ายมือ
ซ้ายมือที่กูมา
ซ้ายมือ ข้างล่าง ซ้ายมือ อุ้ยไอ้เชี่ยอ้าวโคโร่ มันกลางโคโร่อัดหน้ากูเลย
แมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันกลางโคโร่อัดหน้ากู ข้างล่างข้างล่าง นั่นไงนั่นไงหอมสันดิเอาพมยาพมยาเออ
ไหน อะไรคือคำสั่งต้มยา
ระวังโดนกระโดดระวังโดนชาร์จเอ้าแล้วไม่ยิง กระโดดยิงยิง ไม่ยิงหรอกโอ้เกือบไปแล้ว เออมันต้องข้าวนี่เพื่อนได้น้ำมือของตนเอง
ซ้ำเลย น่าสงสาร
น้ำมือของเพื่อนรัก ไอ้กูต้องซื้อปืนใหม่ มันไม่ต้องถึงการสับเปล่าไป
ผมลืมดูมันเริ่มเกมเลยได้มาเล่นเกมจากแหละ แต่ปกติ
อืม
ที่สำคัญคือวิ่งเร็วขึ้นผมตั้งวิ่งแค่120 125เลยแม่ไม่กล้าตั้ง400แล้ว ไม่กล้าตั้งอีกแล้วไม่งั้นแบบเดี๋ยวแฟดเลยงง
เล่นยากไม่ไหวอ่ะไอ้คิงคงไอ้คิงคงท้อแน่นอนถ้าเล่นแบบนั้นเพราะมันไม่ได้มีเพื่อนแบกเหมือนตอนนั้นแล้วอันเนี้ยมันโดน
กระโดดผมก็ตั้งแค่200 โหนะกูก็แจกจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้มึงเล่นได้เพราะ
วิ่งเข้ามาหาไอ้คิง
มึงเล่นได้เพราะว่าอะไรครับ
ไม่เจออยู่ไหนวะ
ไก่ไม่ได้แบกไก่อะนะ
แกะ อยู่ไหนวะบ้านข้างหน้านี่เหรอมีที่ซ่อน
ใช่ใช่ใช่
ดีเหรอ เอ้ยตั้งวออ่ะ
กูตั้ง ไอ้ตกใจน่ะ
ตกใจน้องหน้าทำไมน้องออกจะน่ารัก
จบไปมากเลยสิต่อไปจะเป็นเปาโดนลุมมั่งแล้วมั้ง
อ้าวไม่ฝีมือผมไม่เก่ง ผมไม่เร็ว
เนียนมากกว่าเว้ย
เออวันนี้ มันคงจะแบบว่าให้เราแยกย้ายกันตามหาเราค่อยเก็บทีละคนอย่างเงี้ย
เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้
เยอะ เอ้ยอย่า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 
ต้องตัวแหลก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  ว่าแล้วมันแอบตรงนี้เฮ้ยพี่ก้าเร็วๆมันออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว สอง เฮ้ย ไม่หรือ
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันตดมาทัน
แสบมากเลยเรื่องที
เองคิงกว่ามาแล้วต้องคิงกว่ามาหนึ่งเกม
AW ดีกว่า
หนึ่ง ไอ้บิวมันไปซุ่มไหน
บนหลังคา
อ่ะโอเค
เราก็บอกเลยจัดไป สับกันรัวๆอุ้ยวิ่งแล้วมันแหลกพอดีคุณรู้เลยถ้าแหลกคือเจอคน
มันก็คือเรียบร้อยเสร็จอีกทีมเลย นี่แล้วกูก็เรียบร้อยกูก็ไม่เรียบร้อยยิงไม่ได้
ตบยิงไม่ติดอะไร
อือ
ข้ามห่วงยาง โอ้ยมันขึ้นห่วงยาง ตายแล้วกู
มึงซุ่มอยู่บนนั้นเลย
โอ้ยมันกระโดดขึ้นห่วงยางไม่ได้ดิ
เล่นสไนจะดีเหรอวะ
ไม่ได้ เออเล่นไปเถอะ
ไม่
ซื้อเกมให้ทีม
เออนี่อ่อนให้ไง
สับกันไหน ลงเฉย
อ้าวเรียบร้อย ให้เธอไอ้เปาได้ทำอยู่ตั้งนาน
ไม่ต้อง เร็วก็ได้
ลูกมึงกูเรา เออโอ้ไม่ทันน่ะ
จ้า
โคโน่มันไวมากเลยว่าเวลมันสูงแน่หลังไอวอลหลังไอวอลมีระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะ ไม่ไหวอะเปาเออปาระเบิด ระวังระเบิดอ้าวแล้วแหละเสร็จ โอ้โหระวังระเบิดกระเด้ง ระเบิดตาย
ปาไปไม่ยั้งมือเลยเชี่ยปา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  ไอ้คิมมันดันตั้งไอ้บอก
<laughs> ไอคิน
โอ้ยไม่เอาแล้ว AW สองกระบอกไม่ไหว
เฮ้ยสุดท้ายบอกต้องใช้ระเบิดป่าเข้าไปป่าเข้าไปป่า
ไม่ไหว AW อ่ะ โอ้กูปาไม่ยั้งมือเลย
โอ้ ไอเปาแม่งปลาไม่ยั้งปลาไม่ยั้งมือ
ดูกูปาดิ
ระเบิดไม่จำกัดแม่งโอ้โหพวกเล่นไม่ยั้งมือ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดมันวงแดงมันหมดก่อนถึงกูดึงกู
ไม่โดนเพื่อนไม่โดน
เฮ้ยอะไรมา ให้เปาได้ทำตำนาน
ผมรู้ว่าท่านคิมมัน
ใช่ใช่ใช่แล้วคิดว่าท่านคิมมึงดูทางซ้ายเดี๋ยวกูดูทางขวา
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมา
ดูทางซ้ายมันต้องไปทางซ้ายแน่นอน เดานะเดานะ
เอ้าทำไมเกิดมันไม่อยู่แล้วอะ
เอาก็บอกมันไปทางนี่แล้วไปทาง
ข้างในเหรอ
ซ้ายเนี่ยทางนี้เออ
ไม่มี
มึงเลี้ยวได้ไงมันไม่มีหลบโอ้ยเอ้า มันมาไงวะ
ไอ้บ้าโยนเกม
เกมโม่มึงเอาเลยเปาเปาเอาเลยระเบิดระเบิดระเบิดอีกแล้วระเบิดระเบิด ขว้างเลยขว้าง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 มึงไม่โดนเลยเปาโดนระเบิด ลบไอ้ยอยาตกน้ำ เอาโยนเกมอ่ะ
มันก็กลางอะไร
โอ้เอาชิ
ไก่
<laughs> เอายังไงอะฮัลโหลเล่นอะไรเอา <laughs> ตลกเหรอตลกมากป่ะ ตลกมากป่ะเอามันตลกมากปะเนี่ยไอ้ชายไอ้วอไอ้หมอกเด็กเรียบร้อย กระโดดดีกระโดดสิ มึงกระโดดดิมันไม่ไหนวะเอาตลกตลกตลกมากป่ะ เป็นโจ๊กเกอร์เหรอเอา เฮ้ยเบาเอาวงกินตายแล้ว
กระโดดสูงไปหน่อย
โอ
ดัน้ตังดันตกเอา
โอ้ ไม่อร่อยวะ
ว่าเล่นสนุกสนุกหน่อยไม่ได้ต้องเล่นแบบเครียดตลอดเลย
เอาตกน้ำไปเลย โอ้ยบอกแม่งเครื่องระเบิดว่าวอ่ะ ฮะสองเกมเอง
ทีมอดซ้ำศพ
ไอ้เหี้ยมันก็หลังมันมาหลังกูได้ไงวะ
พี่คนกากา อะไรไม่รู้เลย
มันมาหลังกู
ว่าผมก็ดันตกน้ำเลยแล้วดันตั้งกระโดดสูงไว้หน่อย คือกระโดดแค่นิดเดียว
มันมา ข้างหลังกูอ่ะมันขี่มาเมื่อกี้มันมาข้างหลัง ไม่ทันตั้งตัวครับ
กากาเอ้ย เราต้องไปด้วยกันแล้วห้ามแยกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
กัน
ไปรวมตามมาเลยตั้งให้วอลประกบเลย มันมาหลังอ่ะโอ้โหไม่มีใครไหวทันเลย
เฮ้ยอยู่นู้นมันปาระเบิดมันปาระเบิดอยู่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้
เออเห็นแล้ว เห็นแล้ว
มันปาระเบิดใหญ่เลย
ไม่ใช่ มันกลัวจะมาเนี่ยสเนปแน่นอน
ก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่เป้าโอ้ย
รีบไปไหนนะ
ไหนบอกให้รวมกันนะมึง
เอ้ยมันเปิดใช้หมอ ใช้หมอ เหมือนเดิม ไม่รู้ไม่ว่า โอ้จบเลย
โอ้เบลลี่ไปไหนวะบอกให้กูรวมรอ
มันก็ใจยังไม่เป็นเนี่ยมันเกมอ่ะสร้างห้องงั้นจะไม่เลยสนุกเลย
โอ้ย
เข้าหลังตายแย่
ไม่ดู
โอ้ยคุยเชียว เออ สุดท้าย
สุดท้ายแล้วตาสุดท้ายอะไรมันยังเพิ่ง3ตาเอง
ก็ตาสุดท้ายของเราไง
จะจบได้ไหมเนี่ยฮัลโหลหรือจะโดนสวนกลับก่อน มาแม่งก็เอา
ไม่น่าโดนสวนตอนนี้ผมเอาจริงแล้วผมไม่รีบแล้ว
โอ้บอกรวมกันนะไอ้เฉยมา เอาจริงแล้วจริงแล้วเอาจริงแล้วล่ะเงินมันตั้งน้อยเกิน
จริงแล้ว ใครจะไม่รู้อ่ะโอ้
เอาห้องไม่เป็นไม่ปรึกษากันก่อนเลย
แต่รอบก็ยังศึกษานะ
เนี่ยไอ้ที่แม่งจะสวนกลับได้แล้วอะครับ
จริง
มันเล่นเราคุยมันเล่นทอมสันกับลูกสอง
รู้แหละ ซองรอเลยคิมชอบจริงๆรอบสังหารเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องรอบสังหารนี่มันโดนลุมอ่ะ มันโดนลุมกินโต๊ะอ่ะ
ขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เร็วเร็ว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันมาข้างหลังเมื่อกี้ใครปาเมื่อกี้มันมีคนปาระเบิด
ไง
เออระเบิดมาจากข้างหลังโอ้ย
นั่น
อันนั้นน่ะเออเห็นแล้ว
ไหนวะ
นี่ไงหลังไอ้วอไงไอ้วอข้างนอกอ่ะ
อ๋อ ไม่ถึงไม่ถึง แต่ต้องใจเย็นเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่น้อยหนาเลยดี สโมกนี่หว่า
เฮ้ยมันไปทางซ้ายแล้วอะ
น้องอ้อมแน่เอ้ยนั่นไงมันอ้อมจริงด้วยมันตั้งไอวอลมาแล้ว
อ้อมไปทางซ้ายเหรอ
เออเห็นว่าไอวอล เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา มาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังเสาหลังเสา น่ะ
ว้ายมันปืน
จบ
ใช้ค่ะ เฮ้ยกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวมันจะร้อน
โอ้โหแล้ว
อร่อย
กระจกไปที่
อร่อยมาก
สกอร์7-3นะครับ ตึงมากครับ
ทีมเก่งมาก
เล่นเอาถ้าเราจุกเลย ไก่ฟ้าแบกเลย ถือว่าเราก็ได้แก้มือกับเจ๊คิมวันนั้นด้วยนะเริ่ม
เมื่อกี้มันค่าเยอะกว่าเราอีกนะเว้ย
โอเคจบแล้ว